จังหวัดเลย จัดพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2568 น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พันเอกณัฐชัยปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 นำกำลังพลร่วมพิธี เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ร่วมกับส่วนราชการจังหวัดเลย ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเลย โดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ และพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เพื่อน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมด้วยข้าราชการตุลาการ ทหาร ตำรวจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัดเลย ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เข้าร่วมพิธี ตลอดระยะเวลา 71 ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกร ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร ได้ดำเนินชีวิต โดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกัน อีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศต่างๆ ที่ได้น้อมนำแนวทางพระราชทานไปปฏิบัติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทิธานุทิศ